มึงจะไฟหรือเปล่าฝ่ะฮะ มึงจะไฟหรือเปล่า ไอ้ฝัด บอลฟรีไฟกับโบฟรีไฟ มึงอยากฟังเฟมเป็นเวอร์ไฟเฟอร์ ไอ้เฟี้ย มึงไม่เฟมเฟมไฟฝัด ฟูเฟอร์ฝังฝังฝน
ไอ้เฟี้ยวแฟนฝัน
ไอ้เฟี้ยพูดฟรีเฟนไฟฝัด ไอ้ฟวย ไอ้เฮ้ยไอ้เฟี้ยไอ้ไอ้เฟี้ยฟูพแฟง
เอ้ยเอาแก้วมาโอ้ยเชี่ย แก้วมาเก็บเปล่า
เฟิร์ฝังฝั่งทนด้วย
เว้ยอะไร เฮ้ย เฟี้ย
ไอ้ฝัดมึงจะไฟ มึงก็ไฟฝักฟูฝ่าเฟี้ย จะฝัดฟ้าเฟยเฟยฟ้าเฟงฟ้าเฟอ
มีกระเด็น
ไอ้เฟี้ย จะมาจะมวยจะคุยอะไรโกงมวยลืมเด้ เจ้า
เจ้าเรา
ไอ้มันเมามันเมาโค้งจริงว่ะ
เขากินเหล้ากันไปกินโค้ก ไป
เดี๋ยวมันจะคุยจะมวยกันเหล็กอะไรก็ได้อะ
อ่ะป่าหนังอ่ะฝักปลาย
ไอ้โบขวดเหล้าไปไว้ไหนเนี่ย
เก็บไปแล้ว
เก็บไว้ไหน
ตรงนู้น